ฟังด่วนเปิดหลักฐานเด็ดญี่ปุ่นโคตรรักสุภโชคฮอตสุดๆที่ซัปโปโร มิชาติวเข้มเรื่องจบสกอร์สร้างสรรค์เกมเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในเจลีกกับสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะตอนนี้ผมยังคงอยู่ที่ฮอกไกโดแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับดูกันเลยแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่างที่ทราบนะครับผมมาเกาะติดดูเช็คสุภโชคแข่งเจลีกมาดูซ้อมรวมไปถึงมาดูว่าเช็คเนี่ยอยู่ซัปโปโรเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็บอกเลยว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเยอะมากๆแล้วผมพูดเลยนะครับว่าตอนนี้สุภโชคสารชาติได้ใจแฟนบอลซัปโปโรแบบสุดๆแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่เอาชนะใจเปโตรวิชแล้วก็ พิสูจน์ฝีเท้าให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยทีมได้คือผมจะเล่าอย่างนี้ก่อนจะไปดูคลิปที่แฟนบอลแบบเจอเช็คเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ของเช็คกับทีมซัปโปโรตอนนี้ก้าวมาเป็นตัวหลักแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศ ในการฝึกซ้อมของเช็คดีมากนะครับเช็คดูสบายใจขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับอยู่กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีเพื่อนสนิทหลายๆคนเรียวตะอาโอกิคาซึกิฟูไกที่ไปกินข้าวกันบ่อยๆแล้วการฝึกซ้อมเนี่ยเช็คสีหน้าแววตายิ้มแย้มเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนร่วมทีมก็ support เช็คดีมากในการฝึกซ้อมนะครับขณะที่ตัวมิชามิโรเปโตวิช head coach ของซัปโปโรเนี่ย ตั้งแต่เช็คฟอร์มดีเนี่ยเช็คกลายเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่มิชาเรียกเข้าไปคุยเข้าไป พูดถึงบ่อยมากๆแล้วก็พยายามจะผลักดันให้เช็คเก่งขึ้นกว่าเดิม แบบเหมือนที่พี่เจตอนอยู่ซัปโปโรนะมิชาเข้ามาก็พัฒนาพี่เจให้เป็นอีก step หนึ่งซึ่งตอนนี้มิชาก็พยายามทำให้เช็คก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ต้องอยู่ในช่วงที่เดินหน้าไปแล้วกันคือสถานการณ์ในทีมซัปโปโรของเช็คดีมากเพื่อนร่วมทีมก็ support ดีตัวโค้ชอย่างมิเฮโรเปโตวิชเนี่ยอย่างที่บอกว่าโอกาสเช็คจะได้ลงสนามแบบเต็มที่มากๆและคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าจะรักษามาตรฐานของตัวเองได้ขนาดไหนละกันและช่วยทีมเก็บชนะได้มากน้อยแค่ไหนก็รอดูกัน แต่อีกหนึ่งสิ่งคือแฟนบอลครับคุณผู้ชมกระแสแฟนบอลที่มีต่อเช็คสุภโชคสารชาติที่ผมเห็นกับตาเลยเป็นในทิศทางที่ดีมากทั้งในสนามแข่งก็มีธงชาติไทยเชียร์แล้วก็ ตะโกนเชียร์สุภโชคสุภโชคในสนามซัปโปโรโดมดังมากนะครับได้รับการปรบมือทุกครั้งเวลาที่ได้บอลและโชว์จังหวะสวยๆ แล้วมีป้ายเชียร์ต่างๆอันนี้ในสนามนอกสนามเนี่ยผมมีคลิปมาฝากกันคุณผู้ชม เช็คฮอตมาก มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมได้ไปกินกาแฟไปเดินเที่ยวในเมืองกับสุภโชคสารชาติ ปรากฏว่าแฟนบอลซัปโปโรนะครับเวลาเจอเช็คสุภโชคเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็จะเข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามาพูดคุยอันเนี้ยนั่งนั่งดื่มกาแฟกันอยู่ก็มีแฟนบอลเดินมา สุภโชคขอถ่ายรูป หลังจากนั้นก็เดินไป เดินตรงกลางเมืองซัปโปโรเนี่ยนี่แฟนบอลวัยรุ่นก็ขอถ่ายรูปกับสุภโชคแล้วก็ให้กำลังใจสุภโชคสารชาติเออการที่เราได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมีความสุขมากนะครับแสดงเห็นว่านักฟุตบอลไทยของเราเนี่ยได้รับการยอมรับอย่างมากที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ยุคพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยจนต่อมายุคที่เป็นรุ่นน้องรุ่นเด็กกว่าอย่าง เจ้าเช็คเนี่ยแสดงเห็นเลยหลังจากที่พิสูจน์ได้แล้วว่าเล่นเจลีกได้เป็นตัวหลักของทีมซัปโปโรเนี่ยแฟนบอลก็มาขอถ่ายรูปนอกจากนี้เนี่ยเช็คก็ friendly แล้วก็แบบคุยกับ แฟนบอลทำให้แฟนบอลเนี่ยรักเช็คเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ผมอ่ะเดินทางไปที่กาโมช็อปที่ขายของขายเสื้อซัปโปโรใช่ไหมก็มีแฟนบอลเนี่ยซื้อเสื้อสุภโชคอยู่แล้วสุภโชคก็เดินไปเพราะว่าเดินไปซื้อของเจอแฟนบอลซื้อเสื้อสุภโชคแฟนบอลตื่นเต้น แล้วก็เซ็นตรงนั้นเลยสกรีนเสื้อเสร็จเซ็นตรงนั้นเลยเออแล้วก็แฟนบอลซัปโปโรอ่ะก็ให้กำลังใจเช็คดีมากให้สู้ๆพาทีมชนะให้ได้ติดตามอยู่โหผมว่าเช็คอยู่ที่ซัปโปโรได้พลังบวกเยอะมากนะครับ แล้วก็ คือเขาโตขึ้นเห็นได้ชัดจริงๆอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากก็เป็นภาพที่อยากให้แฟนๆบอลไทยได้เห็นแล้วกันว่าโหการที่นักเตะคนหนึ่งมาเล่นเจลีก และสามารถยกระดับตัวเองเอาชนะใจโค้ชเอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ สามารถเป็นตัวหลัก แฟนบอลรัก มันอาจจะยากช่วงแรกอาจจะยากช่วงแรกนะแต่ถ้าเกิดคุณทำได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณได้ตอบรับกลับมาเนี่ยมันมีคุณค่ามหาศาลทางจิตใจอย่างมากนะ ตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยโอ้โหสุภโชคนี่ดังมากอ่ะอย่างที่ในทางเดินรถไฟฟ้าภายในเมืองซัปโปโรเนี่ย ก็มีรูปของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับอยู่ในทางเดินนี่คนแรกเลยนี่ที่ผมถ่ายมา เออเป็นภาพที่ดีมากนะได้มานั่งดูก็ ก็ยิ้มไปแล้วก็มีความสุข อารมณ์แบบพี่เจชนาธิปตอนนู้นอ่ะพี่เจชนาธิปตอนอยู่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็ฮอตฮอตสุดๆอ่ะดังมากๆแล้ว ดังมากเป็นมาตรฐานที่สูงมาก แล้วก็สร้างชื่อเสียงว่าเฮ้ยนักฟุตบอลไทยเนี่ยดีแล้วอย่างนั้นน้องๆก็มาต่อยอดซึ่งสุภโชคก็ต่อยอดได้ดีแต่อาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองในการเป็นตัวหลักลงไปยิงประตูช่วยทีมประสบความสำเร็จให้ได้เท่านั้นน่ะแต่โดยรวมแล้วเช็คกำลังเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องอย่างมากครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมโหเพลินมากและอย่างที่บอกว่าตอนนี้ mindset ของสุภโชคโตขึ้นผมการันตีได้ดูจากบทสัมภาษณ์ต่างๆของเขา บอกเลยว่าเขาโตขึ้นกว่าตอนอยู่ไทยลีกมาก และเขาก็อยากเห็นนะฟุตบอลไทยมาค้าแข้งในเจลีกเพิ่มมากขึ้น เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการมาเนี่ยมันช่วยยกระดับได้มากให้กับฟุตบอลไทย ไม่ต้องเจลีกหรอกไปยุโรปไปลีกอื่นๆเนี่ยช่วยได้เยอะ แต่เพียงแค่ว่าเจลีกเขาเปิดประตูต้อนรับนักฟุตบอลไทย เพราะว่านักเตะรุ่นพี่อย่างพี่เจชนาธิปเนี่ยสร้างไว้ดี พี่อุ้มก็สร้างไว้ดี ทุกคนสร้างไว้ดีตอนนี้คือนักเตะไทยมาพิสูจน์ตัวเอง ลงสนามยิงประตูได้ แฟนบอลญี่ปุ่นก็จะรักรักรักอันนี้คือเรื่องจริงที่มาเกาะติดนะครับโหเป็นเป็นบรรยากาศที่สำหรับผมปลื้มใจนะ ได้เห็นเช็ค มีแฟนบอลญี่ปุ่นตะโกนเชียร์ขอถ่ายรูป เออ น่ารักดี เนี่ยแหละเป็นคลิปที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วกัน เป็นมุมที่ผมชอบมากนะ ผมมาเห็นแบบนี้แล้วผมรู้สึก เออ เจ๋งอะ นักเตะไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นยอมรับ ซึ่งฟุตบอลญี่ปุ่นแม่งเป็นระดับโลกอะแต่เราก็สามารถยืนหยัดกันได้ รุ่นสู่รุ่น เป็นภาพที่ดีจริงๆนะครับอ่ะก็ดูกันไปที่เอามาฝากกันนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับ ตอนนี้สุภโชคแล้วก็ตัวซัปโปโรก็โฟกัสนะต่อไปที่เจอมาเซดะเซเวีย มิชาพยายามปรับเรื่องของเกมรุก เน้นให้เกมรุกเขาทำให้คมมากขึ้น แล้วก็ ให้มันไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือปัญหาของซัปโปโรปีนี้เกมรุกไม่ดีต้องแก้ ซึ่ง เขาพยายามจับสุภโชค มูซาชิ อาซาโนะ โคบายาชิเนี่ย ติวเข้มด้วยกันบ่อยๆ เพราะต้องยอมรับซัปโปโรเปลี่ยน หลายคนนะไม่มีสายเลี้ยงอย่างคาเนโกะโอกาชิวะ หรือลูคัสแล้วเนี่ยสไตล์มันก็เปลี่ยนแปลงไป แต่เช็คก็บอกว่าเขาก็พร้อมทำงานหนัก อยากพาซัปโปโรชนะ แล้วก็ไปให้ได้ไกลที่สุดในปีนี้ เช็คก็มั่นใจแหละ เพราะว่าก็ทำเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูส่งกำลังใจให้กับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันได้แบบจัดเต็มนะครับ ใน channel ต้องซุยก็เปิดพื้นที่ให้คุณผู้ชมได้คอมเมนต์กันแบบเต็มที่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ